สวัสดีค่ะพี่ๆและน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้จะมาเล่นเกมนี้กันค่ะยูฮู
เดินไปหาเพชรนะคะ แล้วก็จะชวนเพชรมาอยู่บ้านด้วยกัน เพชรไม่ต้องสร้างบ้าน เพชร เพชร
เพนเธอเห็นฉันไหมเนี่ย ฉันกระโดดดึงๆอยู่เนี่ย เพนเพนนี่นี่นี่ฉันเอง
โอ้นี่มันแล้วก็ใช้ชีวิตได้นะคะ น่าจะ
ฉันคิดว่าเธอน่าจะบังนะ แต่ฉันเสียใจมากเลยนะ เธอไม่เห็นฉันเนี่ย
อืม อ่าฮะแล้วไงต่อ ฉันมา แล้วไงต่อ เออมันนี่คืออะไร
เราจะเดินไปเก็บเงิน เพราะเราจะได้มีเงินซื้อคอมใหม่ คอมนี้ก็พังแล้ว เก็บเงินอีก อันนี้แค่แค่เก็บ เก็บ อันนี้ต้องเก็บไปขายนะคะเนี่ย อันเนี้ยเนี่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 ยมันเก็บไปขาย กระเป๋าเต็มแล้ว โอ้ เก็บเพลินพอดีเลย
ถ้ากระเป๋าเต็มมีจำกัดด้วยเหรอคะทุกคน อ๋อ ใช่ใช่ ทุกคนนะคะ เพชรน่าจะออกแล้วค่ะ ยังไม่ออก โอ้ ครบสามพอดี อันนี้ค่ะเราสร้างถึงที่นี้ค่ะ เอิมเราอยากรู้นะคะว่าเพนอยู่ไหน แล้วเราขอเอาของวางไว้ก่อน แล้วเราจะไปดูกันว่าเพนอยู่ที่ไหนนะคะ โหเงินหมดตูดค่ะ แต่เราจะไปดูกันว่าเพนอยู่ไหน เอ๊ะทุกคนแปลกไหมคะว่าเพนอยู่ไหน อ๋อเพลงอาจจะเกมแล้วค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ เราเล่นคนเดียวได้ แต่วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมนี้แล้ว ถือว่าคือการฟาร์มเงินค่ะ อุ๊ย กระเป๋า แบรนด์เนม เหลือ Robux ขายอัตโนมัติไม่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  อู้ ไม่ อืม อันนี้อาจจะไม่มีอะไรให้พูดเยอะนะคะ แต่เกมนี้ก็สนุกอยู่ สบายตาดี สิบสี่และอีกหนึ่งโอ้เฮ้ย ตำนาน ว้าว เออ บอกเลยค่ะทุกคน เกมนี้คือการเก็บที่ดี ชึบ จ้างเขาอีกสองร้อย เอิมเราจะขอฟาร์มเร็วๆหน่อยนะคะ แป๊บหนึ่ง
ตอนนี้นะคะเราฟาร์มมาถึงนี่แล้วค่ะ นี่ จนมีตรงเครื่องสีเขียวๆช่วยกันเก็บแล้วค่ะตอนนี้ อาจจะไม่ได้อยู่แหลนเดิมนะคะ มันก็ไม่มีอะไรหรอก เกมนี้อาจจะไม่มีมีไม่มีอะไรให้น่าสนใจก็ตามแต่กันก็ดูเกมชิวๆ เอ๊ะคูเปอร์ เปอร์มาซื้อรองเท้าหนูซื้อให้ แฟน ไม่เก็บ เอื้อเป็นลมเอื้อเป็นลมเอื้อขอเป็นลมแป๊บนึงนะ ขอเป็นลมแป๊บนึง ดึงดึงดึง ดึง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  โอเคฟื้นแล้วไปนอนดีกว่า ระหว่างรอโอ้เออเออเออ เจ็บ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  ข
เราจะมีไหม โอ้ยมันนอนดีๆไม่เป็นชอบนอนแบบไหนก็ไม่รู้ อืม ถ้าคนอื่นคือแบบ โอ้ my god มาก มันไม่พอหมดตูด ชิบเอามันนี่มาเอามันนี่ เอาใช่เงินหมดตูด ไม่เงินไม่พอ เกมนี้อาจจะไม่มีอะไรพูดเยอะนะคะแต่แล้วก็ไปชิมดูชิวๆสบายๆ ไปไปเรื่อยๆไป ทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าตรงนี้มันคือระเบียง ก็จะ จะบ้านคนอื่นแล้วมีระเบียง อือหือ บ้านดูมีชีวิตพิชีวาละ แล้วเราเก็บของเอาไปขายอีกอ่ะ ชิบชิบชิบกระเป๋าเต็ม ไอโฟน ไอโฟนไอโฟนไอโฟน เกมนี้ก็คือเกมที่เราต้องอยู่บ้านคนเดียวลำพัง โอ๊ยปวดคอ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยตำนาน โอ้ได้บัตรเครดิต ใครก็ได้ใครก็ตามที่ได้อันนั้นคือถือว่าเทพ คนที่ซื้อนะ โอ้ขายหมดเร็วมาก ทุกคนคะ ก็คือเกมนี้ก็คือเกมที่เราต้อง เออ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  ผิดปกติ ใช่ ทำไมไม่เห็นโดดลงมาเลย อ๋อลงมา จึ๊บ ชึบ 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 ฮะ ยังมีอีก อันนี้คือ ตัวละครเอ เพื่อนหนูตอน ตอนสมัยแรกๆที่เราเล่นด้วยกันเลยค่ะ โอ้โห คือคนเยอะมาก ก็คือตอนนี้คือฟาร์มถึงแบบเท่าที่จะจำจำทำได้แล้วนะคะเกมนี้ เราเป็นคนที่เล่นเกมนี้เป็นคนแรกนะคะ เราค้นไปเรื่อยๆอยู่ดีๆก็เจอไม่รู้มันคือเกมอะไรก็เลยเข้ามาเพิ่งรู้ว่ามันคือเกมฟาร์มเงิน เออ เก็บเงินมันนี่มา ไม่มีซื้อต่อต่อเนื่องเลย เชฟ โอ้โหกระเป๋าเต็มอะ อืม
อีกนิดเดียวโอเค ผมจะเริ่มที่จะจับแล้วค่ะ แต่ทุกคนอยากรู้ไหมคะว่าเกมนี้มัน ถ้าเกิดเรานี้ไปเรื่อยๆมันจะตายไหม อืมก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ อืม โอ้ โอ้ <laughs> โอเคเงินหมดไม่พอ ขอเงินมันนี่ก่อน เย้เอ๊ะ ว้าว ขอเพชรได้ไหมไม่เอาไปขายแล้ว โอ้โห เยอะอยู่นะ แต่ก็เริ่มมี ให้เก็บเยอะขึ้นแล้ว แล้วก็จะ ขาย แล้ววันนี้เราจะขึ้นไปดูนะคะว่า เอิ่มเอิ่มเอิ่มข้างบนนี้มันมีอะไร เออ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  เก็บ ไม่มีอะไร เออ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  น้องหมาโดนจะไปแล้วเออ กระเป๋าเต็ม เมื่อกี้คือแบบตึกตักตึกตักเลยค่ะ เราจะฟาร์มเงินไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ใส่จบทีนี้น่าจะยาวอยู่นะคะ ฟาร์มถึงเท่านี้ก็พอนะคะเหล่า อี พี สองจะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเหล่า อี พี สองจะมาวันพรุ่งนี้นะคะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อให้เป็นกำลังใจให้หนูนะคะ และหนูจะสัญญาว่าจะลงคลิปบ่อยๆเลย